ถึงแล้ว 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 วัดหนองแก้วถึงแล้วทางเข้าโอเคมาก สถานที่ถึงแล้วนะครับ นี่จ้าที่กางเต็นท์ของน้องบอมแบมกับแม่ปินะคะ รอแล้ว เรียบร้อย เดี๋ยว ถึงสถานที่แสดงแล้วค่ะ ฝนตกเมื่อคืนค่ะ เพิ่งจะเลิกตอนตี 1 พื้นที่อาจจะแสะถึงหล่มนะคะ เพราะว่ามันไม่มีรถใหญ่เข้า เป็นโรงเรียนอนุบาลโรงเรียนวัดนะคะ เราไปหาอะไรกินดีกว่า ทำบุญดีกว่านะคะ เดินมากินบรรยากาศนะคะ อุ้ย น้ำ น้ำท่วม ดอนหลายหลายพี่น้อง โอ้ พญานาค น้ำใส ไหลกระเซ็นเห็นตัวปลา นี่จ้า สะพานหนองแก้ว สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ท่าน้ำวัดหนองแก้วมาแล้วค่ะ โอ้ย บรรยากาศได้สุดยอดเลย พี่น้องเอ้ย อุ้ย กบ ไอ้ อึ่งหรือขี้จังคาก ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมาย เหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควาย มันจะใกล้กบินแล้วนี่หว่า นี่บรรยากาศโดยรอบๆนะคะพี่น้อง อุ้ย ยังเป็นนาดำอยู่เลย จ้า เดินกลับมาแล้วนะคะพี่น้อง ข้ามสะพานมาแล้วบ่กล้าถ่าย มันน่ากลัว หัวมุมเนี่ย จ้ะ ฮะ เอ้า สุเจ้ามาทางใด ทุกคนคือผ่านบ้านคนเพียบเลย ฮะ โรงเรียนไส มัธยมแหม อะไร
มันหนีไม่มี
โรงเรียนมัธยมแหม เพิ่นโรงเรียนบ้านว่าจะพาก็อยู่ฝั่งนั้นแหม ฝั่งผู้ ทางเข้ามาก่อนฮอดวัด ก่อนถึงวัดซ้ายมือหลังที่สอง สถานที่สวย เพอร์เฟกต์มาก บรรยากาศเช้าๆ ลาวว่าฝนบ่เคยตกจักเทื่อ พอแต่ฮู้ว่าอุ๋งอิ๋งสิมาแล้วตกลัดแล้วลาวว่า <laughs> เขาฮู้ว่าสาวน้อยสิมา ฝนเลยตกลัดแล้ว มันยังคงความเก่าไว้อยู่เลย มันต้องมีสักคันหนึ่งล่ะ ที่จะบุมา ยี่ห้อใดเนาะ เสาโทรศัพท์นี่ โอ้ย หวานดีพี่น้อง ลักกินของเขาเจ้า แซ่บ อบต. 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 แหลก
ไม้พันปี
พันปี ใส่ด้วยพันปี เขาเบิดหมากปีแม่นไหม
อันนี้ 2,000 ปีก็ตายแล้ว ยังอยู่